อ่าเริ่มเลยนะครับ อ่า คราวที่แล้วเราเรียนไปเรื่องอะไร ปริซึมใช่ไหม อ่ารูปเลขาคณิตสามมิตินะครับได้ทำแบบฝึกหัดสำรวจปริซึมไปใช่ไหมครับไปงานที่หนึ่ง นะครับ นะ นะทำไปงานไปแล้วนะครับบางคนทำส่งไปแล้วบางคนยังไม่ได้ทำก็ทำซะนะครับ นะ อ่าทีนี้วันเนี้ย มันเรื่องของทรงกระบอก นะครับ ทรงกระบอก อ่าทีนี้ เห็นไหมทรงกระบอก เห็นไหมครับ ทรงกระบอกวันวันนั้นให้ดูแล้วเนาะ คำว่าทรงกระบอกสิ่งของที่จะเป็นทรงกระบอกเนี่ยต้องมีลักษณะยังไงครับ
ได้ยินเลย
สิ่งของที่จะเป็นทรงกระบอกต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
คนนี้ที่เข้ามาดูแล้ว นะครับ
มีฐานเป็นวงกลมมี
สู่ห้องเรียน
พื้นที่เท่ากันไหม อ่าต้องเท่ากันหรือเราเรียกว่าหรือเราเรียกว่ามันเท่ากันทุกประการใช่ไหมฐานมันอ่ะ ฐานมันมีสองฐานใช่ไหมครับ อ่าถ้ามันเป็นทรงกระบอกที่มันปิดนะนะครับ แล้วก็ด้านข้างของมัน ด้านข้างของมัน อ่า นะ มันจะเป็นผิวโค้งใช่ไหม โค้งไม่เป็นเหลี่ยมนะ ทำไมมันถึงไม่เป็นเหลี่ยม เพราะว่าฐานมันเป็นวงกลม ข้างมันจะเป็นเหลี่ยมได้ไหม ไม่ได้นะครับมันก็ประกอบไม่ได้นะครับ
ทบทวนกับสิ่งที่เรียนไปเมื่อวาน
นะ เวลาเราคลี่คลี่รูปทรงกระบอกมาแล้วจะเป็นรูปร่างอะไรบ้าง อ่าวงกลมกี่วง วงกลมกี่วง สองวงแล้วก็สี่เหลี่ยมกี่รูปครับ อ่าสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับ นะเวลาครูถามว่าพอคลี่ออกมานักเรียนนึกถึงรูปคลี่ของมันเลยทรงกระบอก คลี่ออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นวงกลมสองวงแล้วก็มี ครับ มีด้านข้างเวลาเราคลี่ออกมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วแต่ว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือผืนผ้านะครับ นะ ฐานของมันเนี่ย มันเท่ากันทุกประการ นะครับ เพราะฉะนั้นทรงกระบอกเนี้ย นะครับมันก็ต้องเป็นทรงตรงลงมาใช่ไหมครับ ตรงลงมานะ นะครับ อ่ะทีนี้ ครูถามว่าขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำเป็นทรงกระบอกไหมครับ เห็นไหม ขวดน้ำเป็นทรงกระบอกไหม ครับบางคนรูปหายไปแล้วลูก อ่ะขวดน้ำเป็นทรงกระบอกไหม มันคล้ายใช่ไหม ใช่ป่ะ เออเนี่ย ฐานที่หัวมันกับก้นมันเนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับเนี่ยหัวมันหัวที่ฝามันกับก้นมันไม่เท่ากัน นะ เขาเรียกว่าคล้ายทรงกระบอกนะครับตรงกลางมีหยักอีกนะครับนะคล้ายทรงกระบอกนะ นะครับคล้ายทรงกระบอก เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ มีแต่ใบงานทำหรือเปล่าครับ อ้าว แก้วเนี้ย แก้วเนี้ยเห็นไหมครับ ฐานมันเป็นวงกลม ฐานสีน้ำเงินกับก้นมัน มันมีพื้นที่ไม่เท่ากัน นะมันมีพื้นที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นมันเป็นทรงกระบอกหรือคล้ายทรงกระบอก คล้ายทรงกระบอกนะครับคล้ายทรงกระบอกอ่าเพราะฉะนั้น นะ ครูจะบอกเรียนว่าทรงกระบอกเนี่ย นะครับมันมีคำนิยามของมันทรงกระบอกอ่ะ เขาบอกเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติที่มีฐานสองฐาน นะครับที่เป็นวงกลมเป็นวงรีได้ไหม ต้องเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนั่นแสดงว่าเส้นรอบวงก็ต้องเท่ากัน พื้นที่ก็ต้องเท่ากัน นะครับ และอยู่บนระนาบเดียวกัน บนระนาบเดียวกันก็คือมันขนานกัน จะแบบไหนก็ตามนะครับนะมันอย่างนี้ระนาบเดียวกัน นะครับ มันจะเอียงก็ได้นะครับแต่มันต้องรับกันไปนะครับเขาเรียกว่าอยู่บนระนาบเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ถ้าเราเกิดเราเอาระนาบมาตัดตรงกลางของมัน นะครับอ่ะตรงกระบอกเนี้ย เราตัด ตัดให้มันขนานกับ กับฝาหรือฐานของมันนะครับตัด แล้วเรียนคิดว่า รูปร่าง ที่เกิดจากการตัดมันจะเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรครับ วงกลมใช่ไหม เป็นรูปวงกลมแล้วตัดกลางเลยตัดให้มันระนาบเดียวกับฐานน่ะ นะมันก็จะเป็นวงกลมเหมือนกันนะครับเราเรียกว่ารูปเลขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าทรงกระบอก นะครับ ถ้าฐานมันไม่เท่ากันเนี่ยฐานมันไม่เท่ากันทุกประการเช่นขวดน้ำเนี่ยเรียกว่ามันคล้ายทรงกระบอก นะครับอ่าทีนี้ เราเคยเห็นแต่ทรงกระบอกที่มันเป็นทรงตรงใช่ไหม ทีนี้ทรงกระบอกมันมีทรงกระบอกเอียงก็มีอ่ะดูรูปที่ครูวาดนี่ ที่เห็นไหมบนกระดาน อ่ะ รูปนี้รูปที่หนึ่งเนี่ยรูปที่หนึ่งอันนี้เป็นรูปที่สอง รูปที่หนึ่งเราเรียกว่า ทรงกระบอกตรง ทรงกระบอกตรง นะครับ ส่วนรูปที่สองเราเรียกว่าทรงกระบอกเอียง
ไงเขาเปิดน้ำทิ้งไว้ใช่ไหม เออน้ำท่วมช่วยเหลือนะครับที่น้ำท่วมทั่วโลกแต่
อ่า
คืนนี้
นะ
ลดน้ำ
เห็นไหม มีทรงกระบอกตรงกับทรงกระบอกเอียง
คุณหมอ
แต่ถึงมันเอียงยังไงก็ตามเห็นไหมครับฐานของมันก็อยู่ระนาบเดียวกัน เห็นไหมครับ นะมันขนานไปกับพื้นเหมือนกันแล้วเราเรียกว่าอยู่บนระนาบเดียวกันนะครับ
เออนั้น
เนี่ย
ความเชื่อของมนุษย์เราอย่างข้ามไป
นี่บนระนาบเดียวกันเห็นไหม
การเห็นคุณค่าการ
นะครับ
ทางพุทธศาสนานะครับ
อ่า ทีนี้มาดูว่า
จนเป็น
ทรงกระบอก
เป็น
นะครูได้ได้เรียกชื่อมันไปบางเรื่องบางบาง บางอย่างแล้วแต่ว่า ทรงกระบอกเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับทรงกระบอกมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะครับ
ที่เจาะไปเยอะเลย
สิ่งแรกเลยของมันก็คือหน้าตัดหรือฐานที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่
ความสำคัญของพระพุทธศาสนา
อ่ะ ตัวนี้
สำคัญยังไง
ตัวนี้
เป็นรากฐาน
เรียกว่า
อันแรกก็คือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
หน้าตัด หรือ
เป็นเอกลักษณ์
ฐาน
อันที่สองก็คือเป็น
นะครับ
รากฐานและมรดกทางวัฒนธรรม
เรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนะครับ
เรา กับพระพุทธศาสนา
นะ
ตั้งแต่สมัย
อ้าว
ใช้ภาพ
หน้าตัดหรือฐานมีกี่อันครับ
ไทย
มีกี่ด้าน
จึงทำให้หลักคำสอน
ข้างล่างนี่ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ย
เชื่อ มาสอดแทรกกับชีวิตประจำวันของเรานะครับสอดแทรก
อันนี้นะครับอ่าลงมานี่ อันนี้ก็เรียกว่าหน้าตัด
ทุกอย่าง
หน้าตัด
ในชีวิตของเราเนี่ย ดำเนินการอะไรครับ
หรือฐานนะครับ หน้าตัดหรือฐานเห็นไหมครับ อ่าส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง
ไปดูวัฒนธรรมไทย ว่าใครที่เป็นศิลปกรรมบ้าง
นะครับ อ่า นะ
ตรงนี้นะ
จดทันไหมครับ
สถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมงานช่างต่างๆนี่ก็คือ
หนังสือม สามเนี่ยยังไม่ได้นะลูกมันเป็นของกระทรวงเหมือนเดิมนั่นแหละกระทรวงเหมือนเดิมแต่ว่า เขาปรับปรุงหลักสูตรใหม่ นะครับหนังสือยังไม่มานะครับมาติดโควิด นะครับ
เออ
ใครเข้ามาอีกหนึ่งคน นะครับ
ชัดนะชัดนะไม่งั้นเดี๋ยวผู้อื่นจะได้ใส่ไมค์
ต่อไป ตรงกลางของมัน
ว่าเสียง
นะ
เสียง
คือตรงกลางของมันเนี่ย
ผลงานเหล่านี้นะครับล้วนเป็นผลงานที่สร้างเกิดจากแรงบันดาลใจ แรง
ลงมาเนี่ย
เชื่อและความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
อ่ะ เส้นนี้
วัด เอาง่ายๆยกตัวอย่าง
เส้นนี้เราเรียกว่าแกน
ที่อาจารย์ อาจารย์เฉลิมชัย
เราเรียกว่าแกนแกนของทรงกระบอก
น่าจะเคยเห็นนะ
นะครับแกนของทรงกระบอก
โอ้ยเคยไปนะ
นะครับ
เนี่ย
หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าส่วนสูงของทรงกระบอกก็ได้นะครับ แกน หรือส่วนสูง
แรงบันดาลใจในความเชื่อ
ของทรงกระบอก
อาจารย์เฉลิมชัยเกตปั้นได้เลยใช่ไหมครับเกตปั้น
แกนหรือส่วนสูงของทรงกระบอกนะครับ นะ
โยกนะครับ
อ่าส่วนสูงถ้าเป็น อ่าถ้าเป็น นะ
พระพุทธรูปแล้วก็พระ
อันนี้เรียกว่าแกน
อันนี้คือภาพที่เกี่ยว
นะครับอันนี้เรียกว่าแกน
เกี่ยวกับ
แกนเหมือนกันแต่ส่วนสูงของทรงกระบอก ถ้าเป็น อ่านะเอาใหม่นะครับถ้าเป็นทรงกระบอกตรงแกนของมันจะเรียกว่าส่วนสูงด้วย แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกเอียง ส่วนสูง ส่วนสูงมันจะลงมาตั้งฉากกับฐาน นะครับ อันนี้เรียกว่าส่วนสูง นะครับ
กรรมนะครับ
นี่ส่วนสูง ส่วนสูง
ซึ่งวัฒนธรรมไทยที่เป็น อะไรครับ
นะ
ประเพณีไทย
เอาใหม่นะครับ ทรงกระบอกมีสองลักษณะคือทรงกระบอกตรงกับทรงกระบอกเอียง นะส่วนประกอบของมันคือหน้าตัดหรือฐานนะครับ มีสองอันเหมือนกัน นะครับมีสองสองฐานเหมือนกัน นะครับหรือสองหน้าตัดเหมือนกัน ต่อไป จุดตรงกลางของเราเรียกว่าจุด เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมก็ได้นะครับ ลากลงมาถึงจุดศูนย์กลางของวงกลมที่ฐาน ทั้งสองรูปนะครับทั้งสูงตรงและสูงเอียงเราเรียกว่าแกน เราเรียกว่าแกน อ่ะ แล้วทีนี้ แกนของทรงกระบอกตรงเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าส่วนสูงก็ได้ นะครับแต่ส่วนสูงของทรงกระบอกเอียง หมายถึงส่วนสูงที่มันลงมาตรงๆมาตั้งฉากกับฐาน เพราะเราเคยเรียนแล้วใช่ไหมครับว่าคำว่าสูงเนี่ยหมายถึงส่วนของเส้นตรงที่มันลากออกมาตั้งฉากกับฐานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเส้นประตัวนี้คือส่วนสูงของทรงกระบอกเอียง นะทรงกระบอกเอียง นะครับ
ก็ทำนะครับนี่
อ่า ทันไหมครับดูทันไหม ดูบังไหม ดูบังไหม อ่าอาร์มมาแล้ว อาร์มเพิ่ม
สงกรานต์นะครับสุดท้าย ลอยกระทง ที่ลอยกระทงเกี่ยวกับ เป็นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอะไร
อ๋อกัดไปไหนไม่เห็นเลย อ่า ทันไหมใครไม่ทัน ทันนะครับ อ่าทีนี้
อายุยุคสมัย
ครูจะให้จะดูรูปเนี้ย
ไทยก็คือยุค
เห็นไหมเห็นชัดไหม อ่ารูปนี้ รูปกอ รูปกอเป็นทรงกระบอกไหม
สวนนี่มันสมัยอะไรนะอยุธยา
เป็นเนาะเพราะว่าฐานมันเท่ากันทุกประการใช่ไหมฐานคือสีฟ้าเห็นไหมครับ มันเป็นทรงกระบอกตรงถูกไหม อ้าว ต่อไปรูปขอ รูปขอเป็นทรงกระบอกไหม เห็นชัดไหมครับรูปขอ
เดิมจริงๆไม่ได้ชื่อพิจิตรนะครับ
อ่า รูปขอเป็นทรงกระบอกไหมครับ ไม่เป็นแต่มันคล้ายใช่ไหม อ่ามันคล้ายเพราะว่าตรงกลางมันคอดเห็นไหมครับ ต่อไป รูปคอเป็นทรงกระบอกไหม คล้ายคล้ายหรือเปล่า มันคล้ายแต่มันไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม ฐานของมันมันไม่อยู่บนระนาบเดียวกันมันข้างบนมันเอียงเห็นไหมครับ ข้างล่างมัน ข้างล่างมันขนานกับพื้นแต่ข้างบนมันเอียงเห็นไหมครับ ต่อไปรูปที่สี่เราเป็นไหม เหมือนแก้วน้ำคว่ำลง ไม่เป็นแต่คล้ายเนาะ ครับแสดงว่านักเรียนเข้าใจว่า คำว่าทรงทรงกระบอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นะสรุปแล้วก็คือทรงกระบอกเนี่ยก็คือรูปสามมิติรูปเรขาคณิตสามมิติซึ่งมีพื้นที่ฐาน เท่ากันทุกประการนะครับแล้วก็ มันอยู่บนระนาบที่ขนานกันนะครับ นะแล้วก็ถ้าเราใช้ระนาบตัดตรงกลางของมันในแนวขนานกับพื้นนะครับมันก็จะเป็นรูปวงกลมเหมือนกับฐานทุกประการนะครับ นะเราเรียกว่าทรงกระบอก นะครับ อ่ะทีนี้ จะถามว่า สิ่งของอะไรบ้างที่นักเรียน คิดว่ามันคล้ายทรงกระบอก คิดไว้นะเดี๋ยวจะถามทีละคนนะ มันคล้ายทรงกระบอกครับครูไม่ได้บอกเป็นทรงกระบอกเอาคล้ายก็พอ
ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน
ยกเว้นห้ามตอบที่ครูโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี่ขวดน้ำไม่เอา นะครับ
ถูกเอ้ยยูทูบไปให้เลยครับเบคอนทำอะไรนะ
อ่ะ พร้อมไหม
ขออนุญาตต่อนะครับ
พร้อมไหม ออม ออมอะไรคล้ายทรงกระบอก ปักอะไรนะครับ เทปกาว
อย่างเช่น อะไรคุณพระร่วงมหาชาติขบวน
อ่าอ่าได้ต่อไปเกตอะไรครับเกต
ขออนุญาตขยายความนะครับ เป็นคนแต่ง
อะไรนะครับ
ไปคุณ
ได้ยินไม่ค่อยชัด
ไปครูร่วมกันนะครับ
อ๋ออ่าอ่าโอเคโอเค
ไปครูร่วมไปแต่ง
นะ อาร์ม อาร์มเห็นแต่ผมข้างบนนิดเดียว
จะลง กรรมครับ ไปครูก็ร่วม
ไม่เห็นหน้าเลย
ราช
อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พระมหาธรรมราชา
อาอาร์มอะไรคล้ายทรงกระบอก หัวผมเองอะครู
ครับใน
อะไรคล้ายทรงกระบอกครับ
ราชพิธีสิบสองเดือนก็
อุ้ยรอบตัวเราก็มีมึงเห็นไปข้างบนอาจจะมีก็ได้
พระราชนิพนธ์นะครับ อสร้างเปิด
ไม่ใช่หาจิ้งจกนะลูก
ศิลปะเปิดใหม่
หยิบบอกจิ้งจกคล้ายทรงกระบอกไม่ใช่นะ อะไรเอ่ย
อะไรเนี่ย
หลอดไฟโอเคหลอดไฟหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหม
หมดเลยนะเรา
หลอดยาวๆ อ้าวฟิล์ม
ช่องใหม่เนี่ย
อะไรคล้ายทรงกระบอก แก้วน้ำ อ่าตูน
นี้ให้ ยูทูบนะครับเดี๋ยวจะแปะ
ตูน อะไรคล้ายทรงกระบอกครับ ปากกาโอเคปากกาเห็นแล้วครับของครูก็มีครับเนี่ย
พระพุทธศาสนา
นะอ่าต่อไปใครเนี่ย
นะว่า
วีรพัฒน์หายหน้าไปแล้ว
ก็คือหมายว่า
ปิดไมค์ด้วย
มาจากอะไรครับ การถ่ายทอด
วีรพัฒน์
บรรพบุรุษของเรา เอาง่ายๆเลยเช่นจังหวัดพิจิตรเราเนี่ย
อะไรนะครับ
วัดโพธิ์ทับช้าง จะเป็นวัดที่ โพธิ์ทับช้าง
อ่า
วัด
ได้ได้ได้อ่ะ แก้ม
วัดโพธิ์ทับช้าง
อ่าโอเคเก๋
เด้งอย่างนี้เนี่ย วัดโพธิ์ทับช้างก็คือวัดที่
เก๋อยู่ไหม
สมเด็จพระเจ้า
เก๋อยู่ในสายไหมเนี่ยเก๋ อ่าอะไรคล้ายทรงกระบอกครับ
พระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือไง
ไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่
หูนี่เป็น
มีนา
พระพุทธศาสนาควบคู่กัน
มีนาอะไรคล้ายทรงกระบอกครับ
สามสิบแล้วสิบ
กระป๋องกาแฟแก้วกาแฟก็ได้ใช่ไหม
ร้อย
ใครไม่ตอบครูเนี่ย
เจ้าเสือเนี่ยนะครับมาประสูติที่
สา สาไม่เปิดไมค์
ที่ใต้ต้นไม้ที่ชื่อต้น
สาอะไรคล้ายทรงกระบอกลูก
โอเคต้นโพก็คือสองสองศูนย์เก้าแล้วจ้า
อะไรคล้ายทรงกระบอกลูก
ไม่รู้ไม่เป็นไร
สาคิดนานมากเลย
ไกลไปก็คือวัด
อ่าเบกัสเบกัสปิดไมค์ปิดโฟกัสปิดไมค์ไปแล้วเบกัส
วัดหลวงก็เป็นวัดพระอารามหลวง
อ่าเบกัสเปิดไมค์แล้ว
ประติมากรรมที่สวยงามโดยเฉพาะ
อะไรคล้ายทรงกระบอกลูก
หลวงพ่ออะไรจ๊ะ
อ๋อโอเคต่อไป
นะทุกวัน
ติว
หลวงพ่ออะไรจ๊ะ
ครับ
คือเพราะอะไรนะที่หนูว่าตั้งหนูเวลาประดิษฐ์หาอยู่เพราะ
โอเค อ่ะ
เออหนูติดตาม
รูปที่คล้ายทรงกระบอกเรารู้เลยเนาะ
ตาม
นะแต่ถ้ารูปที่มันเหมือนทรงกระบอก
เออไปก็ไม่ธรรมะ
เป๊ะๆเลยเนี่ยมันหาค่อนข้างยากถูกไหม
เป็นพระพุทธรูปปางอะไร
เพราะว่าวัสดุเออสิ่งของใช้เดี๋ยวนี้
ปางอะไร
นะถ้าเป็นอย่างกระปุกออมสินทรงตรงๆมาก็เป็นทรงกระบอกใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะเขาเรียกว่า อ่าบรรจุภัณฑ์น่ะ
ครับ
ที่มันทำแล้ว อ่ามัน
โอ้
มันไม่เหมือนทรงกระบอกอ่ะแต่มันคล้ายๆก็เยอะ
จับ ทางการต่อเราต่ออะไรครับแบกากันเข้าไป
นะครับแต่จะให้เหมือนทรงกระบอกเลยเนี่ย
ศิลพัฒน์ศิลพัฒน์ไม่เหงื่อแตกลูก
นะมันก็ คงจะหาตัวอย่างมาอ้างเนี่ยได้น้อยชิ้นนะครับครูก็เลยใช้คำว่าทรงกระบอกไอ้คล้ายทรงกระบอกนะครับนั่นเองจะได้หาง่ายๆขึ้น
เราฉันเห็นเครื่องเหงื่อแตกที่เรียนกับคุณหนุ่มนี่
นะครับ อ้าว
น่าเบื่อน่าเบื่อเหรอ
ทีนี้
เออเหงื่อแตกเลยนะครับ
ทรงกระบอกเนี่ยเวลาเราคลี่ออกมานะครับเวลาเราคลี่ออกมาทรงกระบอกนะครับ
การถ่ายทอด นะครับ ถึงรุ่นเรารุ่นรุ่นหลังเนี่ย
ทรงกระบอกเวลาเราคลี่ออกมาปุ๊บ
ก็ อนุ รักษ์ให้สิ่งเหล่านี้อยู่ต่อไปโดยเฉพาะอย่างเช่นมรดกที่เป็น ปูชนีย
ครูจะพยายามจะวาดฐานให้ตรงกัน
สถานสำคัญนะครับหลายๆที่แม้กระทั่งอุทยาน
นะเพราะว่าทรงกระบอกถ้าวาดฐานกลมๆตรงกันปุ๊บจะเกิดการหาขึ้นมาทันที
ดูภาพนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาใน
นะครับ นะ นะครับ
ติ๊ก
อ่าเพราะฉะนั้น
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นะพอคลี่ออกมาปุ๊บ ผิวข้างของมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม ฐานมันจะเป็นลาย
ภาพนี้เป็นภาพที่เด็กวาดอะไรครับ
วงกลมสองวงแต่มันจะติดกับพื้นที่ผิวข้างไหมครับ
ใบครู
ติดนะต้องติดกันนะมันไม่ได้ลอยแยกออกไปนะ
ใบครู เป็นเอกลักษณ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอะไรครับ
นะครับ นะมันติดกันนะครับ นะเพราะฉะนั้น เนี่ย
ชาติไทย
นะเวลาคลี่ออกมาทรงกระบอกจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
ครับ ดู หลักการพัฒนาชาติอะไรครับ
นะแต่ถ้าเป็นทรงกระบอกจริงฐานของมันเนี่ยที่เป็นวงกลมเนี่ยจะต้องเท่ากันทุกประการนะครับ
อะไรเอ่ย จัน ทิพาล่ะ
ส่วน ผิวข้างของมันเวลาคลี่ออกมาขึ้นอยู่กับว่า ทรงกระบอกนั้นวงมันใหญ่หรือวงมันแคบ นะมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้
พร้อมยัง
นะครับ
เฉลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้
จริงๆแล้ว
เดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปใน
ไหว้ครูเป็น มรดก
ในชั่วโมงต่อๆไปเนี่ยเรื่องของพื้นที่ผิว
ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ชาติอื่นเขาไม่เคยไหว้ครู
นะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะคำนวณหาพื้นที่ผิวนักเรียนนึกถึงเวลาเราคลี่ออกมา
ชาติอื่นเขาไม่ทำ ชาติไทย
เราต้องรู้พื้นที่ของวงกลมสองวงและพื้นที่
เอาครูอะไรไปไหว้ครู
ผิวข้างด้านข้าง
ไหว้ครูอะไร
เราเรียกว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่ของ
ส่วนสำคัญของการไหว้ครูคืออะไรในงานครู
พื้นที่ผิวของทรงกระบอกเนี่ยฐานของมันเราก็ต้องรู้สูตรของพื้นที่วงกลมใช่ไหมครับ
ดอก
เออ
ดอก
สูตรพื้นที่วงกลมว่าไงนะ
ทำไมต้องทำเนี่ยสิ่งเดียว
สูตรพื้นที่รูปวงกลมว่าไงนะครับ
ฉันตอบให้เลยหนึ่งดอก
พาย r กำลังสองดีมากที่ยังจำได้นะครับ
โรตารี่เหรอ
ถ้าสองพาย r เป็นรูปของอะไรครับเป็นหาอะไรครับสองพาย r หาอะไรครับ เส้นรอบรูปวงกลม เนี่ยสิ่งที่เราต้องจำเพราะนั้น ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป .หก ม หนึ่ง ม สอง เราทิ้งไม่ได้เลยนะครับ นะเราทิ้งไม่ได้เลย
ดอกมะเขือ
แล้วการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ การนำ เรื่องของการแก้สมการมาใช้นะครับ การแก้สมการเนี่ย
คือ อย่างก็ดอกเข็ม
นะ เราต้องใช้ไปจน นะเราไม่เรียนแล้วอ่ะ นะครับ
ทำไมเราถึงต้องดอกเข็ม
เราเลิกเรียนแล้ว สมการเนี่ยดูง่ายๆมันมีเครื่องหมายเท่ากับ
เชียบแล้ว
ใช่ไหมเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้โจทย์ปัญหามันจะมีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหม นั่นแหละคือสมการ
คือเราจะไม่
นะครับนะสมการเพราะนั้นนักเรียนต้องอย่าลืม นะเรื่อง
ส่งเรา
สมการนะวิธีแก้แก้ยังไงครับ นะวิธีแก้แก้ยังไงนะนักเรียนต้องไปทบทวนอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับสุดท้ายแล้ววันนี้ วันนี้นักเรียน ไปทำแบบฝึกหัด หรือใบงานที่สองนะครับไปทำใบงานที่สอง นะรหัสยังอยู่ใช่ไหมครับ รหัสยังอยู่นะรหัสเข้าไป Google Classroom ของม สาม นะครับ อ่าอยู่ในไลน์อ่ะ นะไปทำแบบหัดใบที่ใบอ่าใบงานที่สองเรื่องสำรวจทรงกระบอก เขาให้นักเรียน
ใช่เออ
หาแกนกระดาษทิชชู่มาแล้วกรรไกรตัด ตามภาพเลย นะตัดแล้วก็ตอบคำถามที่ครูให้ไป นะส่งมาในระบบ
จริงก็คือภาพที่เกี่ยวกับ
นะครับ หรือ นะครับจะปริ้นออกมาทำและมาส่งเปิดเทอมก็ได้ไม่ว่ากัน นะครับ เนาะ อ่ะ นะเข้าใจหรือยัง คนอื่น โอเคนะแก้มแก้มหน้าใสมากเลยนะครับ เนี่ยหน้าเบกัสมาแล้ว อืมนะกำลังอะไรไม่รู้ว่าใช้โทรศัพท์หลายเครื่องเนี่ยนะครับโอเค นะวันนี้ ขอทำให้ขอเรียนทำงานอย่างมีความสุขนะครับ อ่ากำลังทำไปด้วยดีมากเลย นะครับขอให้เรียนทำใบงานที่สองเรื่องสำรวจทรงกระบอกส่งครูอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับ